เฟรเดอริก ดับเบิลยู เทเลอร์ นะครับ เฟรเดอริก ดับเบิลยู เทเลอร์ เป็นวิศวกรชาวอเมริกัน และนักประดิษฐ์ ถือว่าเป็นบิดาของการบริหารทางวิทยาศาสตร์ และมีส่วนร่วมเป็นพื้นฐานสำหรับการพัฒนาอุตสาหกรรมในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ สรุปแนวคิดและทฤษฎีของเฟรเดริก ดับเบิลยู เทเลอร์ ทฤษฎีการจัดการตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ Principle of Scientific Management เฟรเดริก ดับเบิลยู เทเลอร์ ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งการจัดการตามหลักวิทยาศาสตร์ ชี้ให้เห็นถึงข้อดีของวิธีการจัดการแบบวิทยาศาสตร์ และดีกว่าการจัดการแบบความเคยชินนะครับ หรือ Rule of Thumb ซึ่งเป็นการบริหารที่ไม่มีรูปแบบ อาศัยวิธีการบริหารแบบเดิมๆ ทำตามกันมา ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษนะครับ เทเลอร์เสนอให้องค์กรมีการจัดตั้งระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยอาศัยวิธีการศึกษาที่ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยนะครับ ทำให้การสร้างหลักในการบริหารจะต้องมีการทำอย่างเป็นระบบ โดยอาศัยเทคนิคหรือวิธีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ กฎระเบียบ วิธีการในการทำงาน มีมาตรฐานในการทำงานที่องค์กรที่จะนำมาใช้ต้องผ่านการศึกษาวิเคราะห์เชิงประจักษ์เสียก่อนนะครับโดยมีการสังเกต จับเวลา จดบันทึก วิเคราะห์วิจัยมาแล้วอย่างดี ว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้ว สามารถนำมาใช้ในการทำงานนั้นได้อย่างดีนะครับ ความมุ่งหมายสูงสุดของแนวคิดเชิงวิทยาศาสตร์ คือจัดการบริหารธุรกิจหรือโรงงานให้มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลสูงสุด เทเลอร์มองคนงานแต่ละคนเปรียบเสมือนเครื่องจักรที่สามารถปรับปรุงเพื่อเพิ่มผลผลิตขององค์การได้ เจ้าของตำรับ The One Best Way คือประสิทธิภาพของการทำงานสูงสุดจะเกิดขึ้นได้ต้องขึ้นอยู่กับสิ่งสำคัญ สาม อย่างก็คือ หนึ่ง เลือกคนที่มีความสามารถสูงสุด Selection สอง ฝึกอบรมคนงานให้ถูกวิธี Training และ สาม นะครับ เลือกคนที่มีความสามารถสูงสุด Motivation เทเลอร์ก็คือผลผลิตของยุคอุตสาหกรรมในงานวิจัยเรื่อง Time and Motion Study เวลาและการเคลื่อนไหว เชื่อว่ามีวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่จะบรรลุวัตถุประสงค์เพียงวิธีเดียวที่ดีที่สุด เทเลอร์เชื่อในวิธีแบ่งงานกันทำ ผู้ปฏิบัติระดับล่างต้องรับผิดชอบต่อระดับบน เทเลอร์เสนอระบบการจ้างงานก็คือการจ่ายเงินนะครับ บนพื้นฐานการสร้างแรงจูงใจ สรุปหลักวิทยาศาสตร์ของเทเลอร์ สรุปง่ายๆ ประกอบด้วย สาม หลักการดังนี้นะครับ หนึ่ง การแบ่งงาน Division of Labor สอง การควบคุมดูแลบังคับบัญชาตามสายงาน Hierarchy และ สาม นะครับ การจ่ายค่าจ้างเพื่อสร้างแรงจูงใจ Incentive Payment